สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี แอล ที เอช เอ ไอ น้ำเดือดอีกแล้วครับ เป็นสัญญาณของการรีวิวมาม่าต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นรสไก่เผ็ดนะฮะ ของจินไมลางนะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่นำเข้ามาในประเทศไทย เดี๋ยวนี้ก็อันนี้จากจีนนะครับ มีหลายยี่ห้อเข้ามา เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในไทยเยอะมากนะครับ ผมรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งเป็นรสหมูเผ็ด คราวนี้ไก่เผ็ดนะครับ อาหารจีนหลายอย่างนี่เป็นอาหารเผ็ดนะ บางคนอาจจะงงนะครับ เพราะว่าเราเคยชินกับอาอาหารกวางตุ้ง อาหารแต้จิ๋ว อาหารฮกเกี้ยนเนี่ย แถวนี้จะไม่ โซนข้างล่างนี่เขาจะไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าโซนทางภาคกลางของประเทศเนี่ยเขาจะกินเผ็ดเนี่ย มีพริก มีอะไรเงี้ยนะฮะ ว่ากันว่าเนี่ย ผู้นำใหญ่สองคนของจีนเนี่ย เหมาเจ๋อตุงนะครับ นะฮะ หรือเหมาจูฉีเนี่ย ประธานเหมาเนี่ย แกชอบกินเผ็ดมาก เป็นคนหูหนาน ส่วนเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย คนเสฉวนนะ ซื่อชวน ก็กินเผ็ดเหมือนกันนะครับ ใครไม่กินเผ็ดเนี่ย เป็นผู้นำจีนไม่ได้นะ เขาก็แซวกันอย่างนั้นนะครับ ก็มีซองมาสามอย่างนะครับ จะต่าง อันนี้จะเป็นซอสนะครับ ค่อนข้างจะต่างแล้วอันนี้เป็นพริก จะต่างจากเเวอร์ชั่นหมูเผ็ดร้อนนะครับ ที่รีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ อันนี้เป็นรสไก่นะ เป็นรสไก่ แต่ว่าผมฉีกซองนี้มา อันนี้ซองซุปไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้คล้ายๆกับเหมือนหมาล่าเปล่า ถ้าหมาล่าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆพริกเสฉวนนะครับ ที่มัน มันจะมีรสชาติเผ็ดแล้วชาลิ้นนะ เดี๋ยวก็รู้ครับพิสูจน์กันนะครับ ถ้าหมาล่าเนี่ยผมอยากกินมาก ผมชอบ นี่ครับใส่ซอสแดงลงไป ไม่รู้มีอะไรมั่งครับ น่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงอะไรหลายอย่างแล้วก็พวกน้ำมันเจียวนะครับ อย่าลืมเตรียมทิชชู่เอาไว้รองด้วย โอ้ เกือบร่วง ร้อนครับ หมาล่านี่ไม่เกี่ยวกับหมานะ เป็นคำเรียกพริกเสฉวน ภาษาไทยเราจะเรียกอะไรนะ พริกหอมครับ พริกหอมนะฮะ จะอยู่ในเครื่องพะโล้เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะในแบบที่คนจีนเขาใส่กัน เดี๋ยวมารีวิวกัน ครับ ก็ มาแล้วครับ เส้นเหนียวนุ่มมากครับ ชอบเส้นแบบเนี้ย แต่ไม่รู้ทำไมเมืองไทยเส้นไม่ค่อยเหนียวนุ่มแบบนี้ อืม เผ็ดครับ อืม แต่มีความ เข้มข้นโดดเด่นขึ้นมา อืม ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นั่นคืออะไรนะ แต่มีอารมณ์บางอย่างคล้ายๆหมาล่า น่าจะใช่ครับ หมาล่าเนี่ยจะต่างจากพริกธรรมดา พริกธรรมดาของคนจีนเรียกล่าเจียวนะฮะ ถ้าซอสพริกก็ล่าเจียวเจี้ยงนะ เอ่อ ไม่แน่ใจรสนะ แต่ชอบ ว่าผมชอบรสไก่มากกว่ารสหมูนะยี่ห้อเนี่ย จินไมลางเนี่ย ชอบรสไก่มากกว่า รสไก่อร่อยกว่า รสหมูมันแบบเผ็ดพริกน้ำส้มอะไรเงี้ยไม่ชิน อืม เดี๋ยวต้องลองเส้นมั่งครับ ว้าว ใช้ได้ครับอร่อยเนี่ย แต่ต้องชินกับ เอ่อ ต้องบอกก่อน ผมบอกว่าอร่อยเนี่ย ผมใช้เวลา เป็น สองปีนะครับ สองสาม ปีกว่าจะชินกับรสหมาล่า หรือรสอาหารบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวแบบที่ ใส่เครื่องเผ็ดๆเนี่ย ซึ่งแถวลุ่มน้ำแยงซีเกียง แถวเสฉวน แถวยูนนานตอนเหนือนี่เขาชอบกินกัน ต้องใช้เวลานานนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ กินแล้วไม่อร่อย มีหม่าล่าด้วยนะ แต่ว่า คือของบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลา อ่า คนเคยกินแต่ ตำไทยเนี่ยกว่าจะไป เข้าใจความนัวของ ตำปลาร้านะครับ ตำส้มเนี่ยก็ต้องใช้เวลา นะ จะเข้าใจความฟินของ การกิน อะไรใส่น้ำปูของทางเหนือหรือว่าอะไรต่ออะไรหรือแม้กระทั่ง กว่าจะกินชีสได้อร่อย กว่าจะกิน ไวน์อร่อยเนี่ยก็ต้อง ใช้ทักษะการเรียนรู้นะครับกินกันสั่งสมนะครับกว่าจะได้รับรู้รสชาติที่แท้จริง นะ อืม ว่า แล้วก็มันมีหลายอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยสังเกตไหม มันเป็นน้ำมันเพราะว่า หลายอย่างการปรุงโดยเฉพาะการปรุงการปรุงทางภาคกลางของจีนเนี่ย เขาจะใช้ น้ำมันในการดึงรสชาติออกมาเช่นความเผ็ด ความอะไรเงี้ยโดยเฉพาะความเผ็ด มันก็จะประมาณนึกภาพแบบ น้ำพริกเผาแต่ว่าเขาเอาเป็นน้ำมันออกมาแล้วเอาน้ำมันเนี่ยเป็นตัวดึงรสชาติความเผ็ดความอะไรเงี้ยออกมานะฮะ ชอบครับอันนี้ นะ ราคาก็สามสิบห้าบาทนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งดอลลาร์ ก็ รีวิวมาฝากกันครับอาหารคนเดินทางนะ feelthai ครับอย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์อะไรหน่อย แล้วก็ ฝากชวนเพื่อนๆมากดติดตามนะ เอ ดับเบิลยู ดี แอล ที เอช เอ ไอ ครับ ผมทำคลิปฮาๆไม่เป็นนะทำคลิปข้อมูลอย่างเงี้ยเป็น นะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ